สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ จาก EP ก่อนหน้านี้ผมเคยทำหลวงพ่อทวดที่เป็นแบบกดมือหน้าอิคิวซังของวัดเมืองยะลาไปแล้วนะครับก็คือรุ่นนี้นะ สององค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่เป็นแบบกดเครื่องนะครับ ที่เป็นแบบกรรมการเนื้อว่านนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็มีความแน่นหนากว่านะครับ เพราะใช้เครื่องในการกดนะครับเนี่ยนะครับ ขอบจะเรียบสวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นลายหลังนิ้วมือแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายนิ้วมือที่กดจริงนะครับ เพราะเป็นกดมือนะแบบ EQ ซังแบบนี้นะครับ แต่กรรมการอันนี้นะครับก็คือ นะครับ เป็นลายนิ้วมือที่อยู่ในบล็อกนะที่ดีไซน์ไว้ในบล็อกนะครับเนี่ยแล้วก็ทำมาเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งอยู่บนบัวกีบ2ชั้นเหมือนกันนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าใช้เครื่องนะครับในการปั๊มนะเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือ นะครับ ก็เป็นรุ่นที่มี ประสบการณ์เหมือนกันนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อน เริ่มจากองค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้า ก็คือจะไม่มีข้อความอะไรเลยนะเพื่อนๆถ้าเห็นแล้วอาจจะต้องจดจำนิดนึงนะว่าเป็นรุ่นของปี 2539 นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็ที่สำคัญพอจะสังเกตได้ก็คือเป็นลายนิ้วมือนะ ดีไซน์เป็นลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลง ส่องเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ ครับมาส่องกัน นี่นะครับด้านหน้า เห็นไหมครับ จะเป็นแบบเตารีดสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับมวลสาร เยอะมากๆนะครับขาวๆนี่ลอยเลยแล้วก็เห็นไหมครับพอพระได้อายุเนี่ยเริ่มจะเห็น คราบไขว่านลอยตัวขึ้นมานะครับดวงตาหลวงพ่อก็คมๆชัดๆนะครับ ริ้วหน้าผากนะครับเห็นไหมครับ เขาดีไซน์เหมือนเป็นทรงหัวโตเหมือนกันนะครับ ไล่มานะครับนี่ ย่ออีกสักนิดนะครับรู้สึกว่า จะใหญ่ไปนะครับ ซูมยากจัง ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ มีปัญหานี่นะครับ โอเคครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ไขว่านต่างๆเห็นไหมครับหน้าหลวงพ่อก็จะออกเป็นทรงแบบเศียรโตนิดนึงนะ ไขว่านตรง เห็นไหมตรงมือที่ประสานกันแล้วอยู่เหนือมือนะครับลอยขึ้นมาแบบ เป็นแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นเยอะเลยนะระหว่างกลีบบัวก็มีเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นแบบอยู่ในบล็อกนะครับแกะเป็นแบบรูปของลายนิ้วมือนะครับเนี่ยนะครับก้นหอยนี้นะครับ แล้วก็จะมีมวลสารที่ลอยอยู่ในเนื้อเห็นไหมครับ ดำแดงขาวต่างๆนะครับ กระจายตัวเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยนะครับ ใต้ฐานอันนี้ไม่มีเจาะนะครับ ไม่มีต้องงัดลงมานะครับเพราะว่า เป็นแบบ ปั๊มเครื่องนะครับอันนี้จะแน่นๆหน่อยนะครับเนื้อมวลสารจะแน่นๆหน่อยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะ องค์นี้จะมีรอยตรงหน้าผากนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าหลวงพ่อจะเป็นออกทรงเศียรโตนี่นะครับริ้วจีวร เห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดขาว เม็ดดำ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือนะครับแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเทียบทั้งคู่นะครับ นี่นะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ก้นก็จะไม่เจาะนะครับก็จะเป็นแน่นๆตามสภาพของการกดเครื่องมานะครับ โอเค เดี๋ยวส่องใต้ฐานสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีริ้วรอยอะไรบ้าง น่าจะมีรอยคุดครูดนะครับถ้าเกิดปั๊มเครื่องเนี่ยนะครับจะมีรอยคุดคูดเป็นเส้นไหมครับ เนี่ยนะเป็นเส้นคุดคูด ลงมานะครับ อารมณ์ก็เหมือนตัวตัดของตัวเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเส้นคุดคูดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สำหรับ พิมพ์กรรมการปั๊มเครื่องหลังลายนิ้วมือของปี39เหมือนกันนะครับ นอกจาก EQ ซังแบบนี้นะครับก็ยังมีแบบนี้ด้วยนะ ก็น่าใช้ทั้งคู่นะครับลองเลือกแบบที่ชอบนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านวัดเมืองยะลาอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ